เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมานะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยค่ะ
อือฮึ
ที่ท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะรัฐมนตรีนะคะ
อ่าฮะ
ลงพื้นที่มาในส่วนของจังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา เพื่อมาพบปะพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
อืม ครับ
ที่สำคัญค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีเองนะคะ ก็ได้เน้นย้ำในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ได้มีการนำร่องให้พื้นที่ของอำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานีนะคะ
อืม
สู่เมืองปูทะเลโลกค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ไปติดตามรายงานพร้อมกันเลยค่ะ
ภารกิจการลงพื้นที่จังหวัดยะลาและจังหวัดปัตตานีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานตามนโยบายพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพที่หลากหลายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้นั้นสำหรับจังหวัดยะลานายกได้พูดคุยและเน้นย้ำทุกส่วนราชการให้ใช้ระบบ ที พี แมป กำหนดเป้าหมายเร่งด่วนให้ทุกครัวเรือนพ้นจากความยากจนใน ห้า มิติคือด้านสุขภาพ ด้านการศึกษา ด้านความเป็นอยู่ ด้านรายได้ และด้านการเข้าถึงบริการภาครัฐ ในส่วนของการดำเนินการพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ สอบต.ได้เพิ่มมิติที่ หก คือด้านความเป็นธรรมและลดความเหลื่อมล้ำ นอกจากนี้ให้ส่งเสริมเกษตรกรปลูกพืชที่สามารถสร้างรายได้อย่างยั่งยืน บริหารจัดการพื้นที่เกษตรกรรมตามกลไก AgriMap พร้อมดูแลพี่น้องประชาชนในทุกมิติ ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข
สิ่งที่เราต้องการคือจะทำยังไงให้ประชาชนเราอยู่ดีกินดีมีความสุข แล้วจะลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมได้อย่างไร เกิดสังคมที่เป็นธรรมมีพหุวัฒนธรรมที่สร้างสรรค์และมีคุณค่า แล้วประชาชนของเรา ร่วมกันอย่างสันติสุขอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข มีความสุข สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลหัวรัชกาลที่สิบทรงรับสั่งกับผมเอง ว่ารัฐบาลมีหน้าที่ในการทำให้ประชาชนมีความสุขมีความพึงพอใจ ผมก็รับพระราชบายของท่านมาโดยตลอด นะครับแล้วพยายามจะทำมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาบางอย่างก็ก้าวหน้าไปไกลมาก จนไปสู่อนาคตได้บางอย่างมันก็ยังพันอยู่กับแก้ปัญหาเดิมๆแบบเดิมๆเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จำเป็นต้องตั้งเป้าใหม่นะครับในการที่จะ ทำงานต่อไปนะครับในงบประมาณปีหกห้าเนี่ยนะ
นอกจากนี้ได้ติดตามการส่งเสริมอาชีพเลี้ยงปูทะเลให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจใหม่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้สู่เมืองปูโลกของพื้นที่อำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีที่มีการพัฒนาการเลี้ยงปูทะเลแบบธรรมชาติสู่วิธีการเลี้ยงในบ่อกุ้งร้างมาใช้ให้เกิดประโยชน์และต่อยอดวิธีเลี้ยงปูแบบคอนโดโดยนายกรัฐมนตรีเผยว่ารัฐบาลกำลังแก้ปัญหาความยากจนในครัวเรือนซึ่งวันนี้ทางรัฐบาลพยายามที่จะแก้ไขและปรับเปลี่ยนให้ตรงความต้องการของประชาชนสอดคล้องสภาพพื้นที่และพร้อมผลักดันให้เกษตรกรปรับตัวเป็นเกษตรแนวใหม่เพื่อรองรับการตลาดในอนาคต
รัฐบาลก็กำลังแก้ปัญหาเรื่องความยากจนรายครัวเรือนอยู่ด้วย จะเริ่มต้นเร็วเร็วๆนี้ทั้งหมดเป็นตรงความต้องการของพวกเราพี่น้องประชาชนแล้วก็สอดคล้องกับศักยภาพที่มีอยู่ในพื้นที่ สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องคำนึงถึงการผลิตการแปรรูปการจำหน่ายการตลาด ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่พี่น้องต้องเข้าใจตรงนี้ ถ้าเราทำอะไรมากเกินไปตลาดรองรับไม่พอราคามันก็ตก ถ้าไม่ร่วมมือกันมันไปไม่ได้เพราะบาง
ด้านประชาชนที่มาร่วมต้อนรับคณะรัฐมนตรีเผยว่าดีใจที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และอยากให้ทุกโครงการที่รัฐบาลให้การสนับสนุนขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ประชาชนต้องการและเป็นรูปธรรมที่สุด
ดีใจนะที่นายกมาอย่างน้อยคือ บางทีอาจจะมาทำกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ก็ได้จากที่ว่าตอนนี้คนในพื้นที่ประสบปัญหากับเรื่องโควิดรายได้ บางทีอาจจะเห็น ในมุมอีกมุมหนึ่ง โดยที่ว่าตอนนี้คือชาวบ้านไม่มีรายได้อ่าพอมาพอมามีกลุ่มนี้ขึ้นมาบางทีอาจจะเป็นโอกาสเป็นช่องทางของชาวบ้านก็ได้ที่ว่าจะฟื้นเศรษฐกิจฟื้นอาชีพของตัวเองตอนนี้
การลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีและคณะในครั้งนี้ ภารกิจและนโยบายต่างๆที่รัฐบาลส่งมอบนโยบายให้ภาคส่วนดำเนินการในแต่ละโครงการเป็นที่น่าพอใจ อาทิ โครงการหนึ่งข้าราชการหนึ่งครัวเรือนยากจน โครงการส่งเสริมการเลี้ยงปูทะเลสู่เมืองปูโลก ภายใต้การดำเนินงานของสอบต.และยังมีโครงการต่างๆที่รัฐบาลยังเร่งดำเนินการเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ขจัดความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำสู่สันติสุขในพื้นที่อย่างยั่งยืนต่อไป ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้รายงานจากจังหวัดยะลา